แม่เห็นแก่ตัวให้เราตามใช้หนี้มาครึ่งชีวิตแล้วถ้าเราปล่อยให้บ้านโดนยึดเนี่ยเราจะผิดไหม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPRIMKUNGกระทู้เด็ดพันทิปรบมือครับ วันนี้เนี่ยนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยปกติเนี่ยนะครับผมจะหาโพสต์มาแล้วก็มาฝากเพื่อนๆเผื่อมันจะโดนจิตโดนใจแต่รอบนี้นะครับผมมีคนส่งมาแล้วบอกว่าพี่ปิมอันเนี้ยมันตรงกับผมมากๆผมอยากได้วิธีคิดหรืออยากจะได้คำแนะนำจากเพื่อนๆยังไงรบกวนด้วยนะครับ ก็เลยเปิดเลยคุณผู้ชมน่าสนใจมากฮะเหมือนเดิมนะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกระทู้ไหนคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับต้องขอขอบพระคุณแฟนเพจกระทู้เด็ดพันทิปด้วย ไปในการวิ่งตามใครสักคนคุณมีกำหนดในใจไหมคะว่าเมื่อไหร่ควรจะบอกตัวเองให้พอ ผมไม่บอกแล้วกันว่ากระทู้ไหนนะจะเป็นกระทู้นี้หรือกระทู้หน้าหรือกระทู้อะไรอย่างเงี้ยสักกระทู้หนึ่งเพื่อนๆนะการวิ่งตามใครสักคนหนึ่งต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหนครับจะเป็นหลักวันหลักเดือนหลักปีว่ากันในการวิ่งตามใครสักคนคุณมีกำหนดในใจไหมคะว่าเมื่อไหร่จะบอกให้ตัวเองพออาจไม่ถึงกับกำหนดเป็นระยะเวลาเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีแต่เมื่อไม่มีสัญญาณที่จะพัฒนาไปทางที่ดีก็ควรถอยออกมาดีกว่ามัวหลงละเมอเพ้อลมๆแล้งๆอยู่ฝ่ายเดียวใช่ไหมคะ กระทู้นี้ผมบอกเลยนะโดนใจใครหลายๆคนที่ดูช่องPRIMKUNGอยู่เพราะอะไรรู้ป่ะพวกมึงมันเป็นพวกมโนอ่ะจริงๆหลายๆคนทักมาปรึกษาเรื่องความลงความรักเนี่ยก็เข้าอีหลอบนี้แหละวิ่งตามเขาทักหาเขาทั้งวันทำอะไรอยู่กินข้าวหรือยังสรุปเขาไม่สนใจแต่ก็ไม่รู้ตัวโง่ พี่หยอกนะ ไม่เคยแฮะเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่ดีคือการให้เกียรติกันและกันและที่สำคัญยิ่งกว่าคือการให้เกียรติตัวเอง อันนี้ผมแปลง่ายๆเลยนะในเมื่อเรายังไม่รักตัวเองเลยอ่ะยังไม่ห่วงตัวเองเลยอ่ะมัวแต่ไปวิ่งตามคนอื่นอ่ะแล้วเราจะไปรักใครได้ คนที่กำลังวิ่งอยู่มันไม่ได้กำหนดจุดที่จะพอหรอกนอกเสียจากวิ่งต่อไม่ไหวแล้วถึงจะรู้ว่าจุดไหนควรพอเพราะฉะนั้นวิ่งต่อไปครับอย่าหยุดฮะเพราะว่ารักเขาไง <laughs> นี่ คอมเมนต์นี้ออกแนวแบบไปให้สุดฮะและจุดที่หัวใจสลาย แรงหากว่าเป็นวาสนาแต่ปางก่อนแล้วไซว่าไม่ว่าชาตินี้ชาติหน้าหรือชาติไหนก็ยังตามสัญญารักครับ อยากบวชเลยว่ะ <laughs> อันนี้ออกแนวพรหมลิขิตนะฮะ วิ่งทำไมมอไซค์ก็มี <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มึงไม่รู้หรือมึงกวนส้นตีนเนี่ย <laughs> หมายถึงว่าการที่เราแบบตามรักตามง้อตามจีบเขาอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ใช่วิ่งไปนู่นไปนี่ไอ้บ้าเจ็บตีนตายอะ เอาเวลาไปพัฒนาตัวเองเถอะครับ โอ้โหคอมเมนต์ แรงมากแรงมากคอมเมนต์แรงไปฮะ มัน ต้องถามเพื่อนๆบ้างเพื่อนๆมี limit ตัวเองไหมเรามีกำหนดของตัวเราเองไหมว่าเอ้ยเราจะวิ่งตามเขาถึงแค่เท่านี้แหละเราพอแล้วเราเหนื่อยแล้วลองคอมเมนต์พูดคุยกันอันนี้ขออนุญาตพูดในมุมผมมุมของผู้ชายคนหนึ่งที่อายุเข้าเลขสามแล้วนะฮะ คือมุมมองความรักของเด็กอายุสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบก็จะเป็นรูปแบบหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าก็จะเป็นรูปแบบหนึ่ง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบมุมมองความรักแต่ละอายุมันก็จะแตกต่างออกไปเพราะฉะนั้นนะครับผมขออนุญาตพูดในมุมมองของคนที่อายุสามสิบละกันอันดับแรกเลยผมชอบคอมเมนต์หนึ่งมากคือการให้เกียรติตัวเองถ้าเรายังไม่รู้สึกให้เกียรติตัวเองเนี่ยคอยไปตามเขาเนี่ยมันรู้สึกว่าตัวเราเองไม่ได้มีคุณค่าสักเท่าไหร่เพราะถ้าเรามีคุณค่าเนี่ยเขาคงจะหันมามองเราบ้างแหละถูกไหมแต่นี่ที่อ่านมาเนี่ยคือเหมือนเขาไม่ได้เห็นค่าเราเลยแล้วทำไมเราถึงเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เราไม่มีค่าวะเอาจริงๆถ้าเราไปยืนอยู่จุดอื่นอาจจะมีค่ามากกว่านี้ก็ได้ถูกไหมคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าไอ้เรื่องจุดกำหนดการวิ่งตามใครเนี่ยมันไม่สำคัญเลยมันสำคัญมากที่สุดก็คือความคิดของตัวเราเราต้องให้ค่าตัวเองก่อนพูดแบบนี้ไม่ได้บอกให้คุณตัดใจเลิกตามเลิกง้อเลิกจีบใครอะไรก็แล้วแต่แต่อยากให้คุณให้ค่าตัวเองเมื่อเรารู้ค่าตัวเองแล้วเรารู้ตัวเองแล้วเนี่ยการที่เราจะมีรักดีๆหรือการที่เราจะไปตามใครหรือใครจะมาตามเราอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่ามันจะไม่ยากเท่ากับที่เราไม่เห็นค่าตัวเองเลย ฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับอย่าไปเสียเวลาอะไรกับสิ่งที่มันไม่ควรเสียเวลานาฬิกาเดิน ย้อนเวลากลับไม่ได้นะครับผมเวลามันมีแต่เดินไปข้างหน้าเราจะเสียเวลากับสิ่งเดิมๆซ้ำๆที่ <laughs> แม่งปลายทางแม่งมืดมิดเหลือเกินเงี้ยผมมองว่าเสียดายเวลาครับ กระทู้ต่อไปดีกว่าคุณผู้ชมถ้าเราเคยยืมเงินคนที่ตายไปแล้วเราจะคืนยังไงคะเออว่าคุณผู้ชมถ้าเรายืมเงินคนหนึ่งไป แล้วคนนั้นเขาเขาไม่อยู่แล้วอะเขาเสียแล้ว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 เราจะคืนยังไงวะเรื่องนี้ไม่เคยคิดเลยคุณผู้ชมคือเราจำได้ว่าตอนเราเรียนเนี่ยตอนนั้นเรามีปัญหาเรื่องเงินจ่ายค่าเทอมไม่พอแล้วย่าเราก็ช่วยออกให้ตอนนั้นเนี่ยเราเข้าใจว่าย่าให้เราเลยไม่ใช่การยืมแต่เราไม่เคยลืมว่าเราเนี่ยเรียนจบได้ทำงานได้จะตอบแทนแต่เราเรียนจบมาทำงานได้ไม่กี่เดือนย่าก็เสียตอนนี้เนี่ยหลังจากย่าเสียผ่านมาแล้วเนี่ยเกือบสองปีเรื่องเงินตอนนั้นเราเข้าใจว่าย่าเนี่ยช่วยเราจ่ายคือแม่เพิ่งมาบอกจริงๆแล้วเนี่ยย่าให้ยืมนะไม่ได้ให้เลยถ้ารู้แต่แรกอ่ะเราจะรีบหาคืนให้ไวๆเลยแล้วตอนนี้เนี่ยแม่มาบอกว่าไม่สบายใจอยากให้คืนเงินย่าโดยการเอาเงินไปถวายวัดสร้างวัด จำนวนเงินหลักหมื่นก็ถือว่าเยอะอยู่สำหรับเราแล้วเอาไปสร้างวัดเนี่ยสำหรับเรามันยังไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่และเราก็ไม่แน่ใจด้วยว่าการกระทำแบบนี้ย่าจะได้เงินคืนจริงๆไหมเราเลยอยากจะถามนะครับว่าถ้าเรายืมเงินใครไปสักคนหนึ่งแล้วเขาเสียเนี่ยเราควรจะคืนเงินเขายังไงดีทำให้มันแบบความรู้สึกเรามันไม่มีอะไรค้างคาพอจะมีวิธีอื่นไหมคะอืมอืมอืมก็ฟังดูก็พอมีเหตุมีผลนะคุณผู้ชมนะไม่ได้คิดจะคืนอยู่แล้วไม่ใช่หรอโพสต์แบบนี้ เงินหมื่นสมัยนั้นกับเงินหมื่นสมัยนี้ก็ไม่เท่ากันนะเออ อืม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 ให้ครอบครัวลูกเมียพ่อแม่เขาไงครับขอบคุณที่มีจิตสำนึกที่ดีอู้เออเออเอออันนี้น่าสนคุณผู้ชมความลำลึกนึกถึงบุญคุณคนเป็นคุณสมบัติที่ดีของมนุษย์ครับโอ้โห คมๆเลยฮะเขาเรียกว่าหวานหวานนะ <laughs> ไม่ใช่เขาไม่ได้จะชิ่งเขาไม่ได้จะชิ่งฮะไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนเขาอยู่ไม่คืนเขาตอมใจมั้งที่ไม่ได้ตังคืนนะโอ้โหไม่ใช่โอ้ โอ้แรงจังคนจะคืนเขาคืนไม่นานแล้วที่จริงอ่ะเขาไม่เอาของคนอื่นด้วยซ้ำไปหน้ามึนไม่คืนเขาจนอยู่มาได้ขนาดนี้แล้วจะมาหน้าบางอะไรตอนที่เจ้าหนี้เขาตายไปแล้วอะครับฮะ โอ้โหแรงแรงมาก ให้ทายาทของย่าค่ะทายาทของย่าก็ก็น่าจะเป็นพ่อไหมใช่ไหมใช่ไหมคุณผู้ชมก็ย่ามีลูกลูกก็คือพ่อพ่อของเรา อ่ะต้องถามเพื่อนๆแบบนี้ครับถ้าเพื่อนๆเจอเหตุการณ์ประมาณนี้เออคือเราเรียนอยู่เราไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมแล้ว เราก็ไปขอยืมย่าเราแล้วย่าเนี่ยก็ยื่นมือมาช่วยแต่ว่าเราคิดว่าย่าให้ไม่ได้คิดว่าย่าให้ยืมนะผ่านมาสองปีย่าเสียแล้วแม่ก็มาบอกว่าเออเนี่ยย่าเขาให้ยืมนะเขาไม่ได้ให้เองเลยนะอย่างนี้จะทำยังไงเพื่อนๆว่าไงถ้าเป็นผมย่าเสียไปแล้วอันนี้พูดแบบจากสันดานเลยนะกูไม่คืน ฟังอาจจะดูชั่วนะแต่กูมีเหตุผลในความรู้สึกผมอะคนตายไปแล้วอะคุณผู้ชมใช้เงินไม่ได้เอาจริงๆก็แล้วแต่คำสั่งสอนนะใช้เงินในโลกหลังความตายบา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 ผมย้ำอีกครั้งอันนี้ความคิดเห็นผมส่วนตัวเลยนะครับไอ้ว่าจะให้พ่อเหรอก็คือผมจะถามพ่อตรงๆเลยพ่อย่าเสียไปแล้วหนูเคยเอาเงินย่ามาจ่ายค่าเทอมพ่อว่าไงพ่อจะเอาเงินย่าคืนไหมคือถ้าพ่อบอกมาว่าเอาคืนกูเป็นทายาทกูจะต้องได้เงินก้อนนี้คืนผมสวนกลับเลยอันนี้ก็ลูกเหมือนกันนี่ก็ทายาทวันหนึ่งพ่อตายอ่ะยังไงเงินก็ต้องเป็นของหนูโอเคป่ะ <laughs> กูใส่เลยฟังอาจจะดูชั่วดูเห็นแก่ตัวแต่กูทำอย่างนั้นจริงๆฮะ แต่แม่งก็พูดยากอีกถ้าเป็นในกรณีผมนะย่ายื่นมือมาช่วยตอนนั้นผมเรียนจบผมทำงานเสร็จปุ๊บผมหาคืนเลยอันนี้ก็ตัวผมนะอันนี้ผมบอกก่อนคือผมไม่สนหรอกว่าท่านจะให้เลยหรือจะให้ยืมแต่ถ้าผมมีเงินน่ะผมคืนให้แน่ๆคือเจ้าของกระทู้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันอะไรยังไงอะนะคือหลายๆคอมเมนต์ก็บอกว่าแหมถ้าจะคืนคืนแล้วคือคนเรามันก็คิดไม่เหมือนกันเขาอาจจะคิดว่าคุณย่าให้เลยช่วยอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเป็นผมอะผมคืนนานแล้วครับหาตังค์ได้โป้งเงินก้อนแรกเบียดเลยเงินก้อนนี้มาคืนย่าเราเรียนจบมาได้เพราะท่านว่ากันไปจะได้ไม่มีปัญหาดูข่าวเยอะไง ส่งเรียนจนจบไม่คิดจะมาดูแลด้วยกูคืนเงินและจบไปเลยดีกว่าแค่นั้นแหละต่อแม่เห็นแก่ตัวให้เราตามใช้หนี้มาครึ่งชีวิตแล้วถ้าเราปล่อยให้บ้านโดนยึดเนี่ยเราจะผิดไหม ว่าไงคนดูว่าไงว่าไงเมื่อหลายปีก่อนแม่ทำธุรกิจขาดทุนแอบเอาที่ดินเนี่ยไปจำนองได้เงินมาประมาณ สามถึงสี่ หมื่นซึ่งเป็นคนละแปลงกับที่บ้านอาศัยอยู่เกือบโดนยึดเราเนี่ยก็ไปถ่ายจำนองมาให้ส่วนโฉนดเนี่ยเราก็เก็บไว้เองกลัวแม่เอาไปจำนองอีกที่ดินเนี่ยเป็นชื่อแม่นะครับถัดมาอีกสองปีแม่แอบเอาบ้านและที่ดินเนี่ยซึ่งเป็นที่อยู่ปัจจุบันนะคุณผู้ชมนะไปจำนองอีกคราวนี้เนี่ยเกือบล้านเรามารู้ตัวอีกทีเนี่ยตอนบ้านกำลังจะโดนยึดเราโกรธแม่มากๆแต่ต้องจำใจทำงานเก็บเงินอดอดอยากอยากอยู่สองปีเต็มไม่ได้ไปเที่ยวไหนไม่ได้ซื้อของฟุ่มเฟือยใดๆเพราะอยากจะปลดหนี้ไวๆกลัวแม่จะไม่มีที่อยู่เพราะถ่ายจำนองมาได้เนี่ยเราก็ไม่ได้เรียกร้องให้แม่โอนที่ดินให้เรานะเราขอแค่อย่าทำแบบนี้อีกก็พอแล้วก็มีเคสใหม่อีกโอ้โหเวรกรรม ลูกของพี่ซึ่งเป็นหลานหัวโปรดของแม่เป็นหนี้บัตรเครดิตและรถกำลังจะโดนไฟแนนซ์ยึดแม่โทรมาร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตายขอร้องให้เราเนี่ยช่วยหลานหน่อยเราก็ช่วยไปร่วมๆเกือบแสนไม่มีใครใช้คืนเราเลยสักบาทล่าสุดโอ้โหเคสเยอะมากสดๆร้อนๆเลยได้รับเอกสารจากธนาคารว่าบ้านที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่อยู่ตอนเนี้ยกำลังจะโดนยึดเนื่องจากแม่เนี่ยเอาที่ดินไปจำนองอีกแล้วเพื่อเอาเงินมาใช้หนี้ให้หลานคนเดิมธนาคารขอให้ชำระหนี้แต่แม่เรา ไม่มีเงินเจ้าหน้าที่แนะนำให้ปรับโครงสร้างหนี้โดยเปลี่ยนคู่สัญญาเงินกู้ใหม่แต่ต้องให้ลูกซึ่งอายุต่ำกว่าหกสิบปีเนี่ยมาแทนจึงสามารถแก้ไขเป็นเงินกู้ผ่อนแบบระยะยาวได้รวมต้นรวมดอกเนี่ยเกินห้าแสนฮะ อะไรวะเนี่ยเราบอกแม่ไปค่ะว่าเราไม่ใช้หนี้ให้แล้วเราไม่มีเงินเราเคยช่วยมาเยอะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยไปสร้างหนี้กันไว้ทำไมเราต้องคอยตามเช็ดตามล้างให้ตลอดเราต้องสร้างอนาคตเราก็เหนื่อยมาเยอะแล้วและเราก็เบื่อกับการเอาแต่ใจและเห็นแก่ตัวของแม่มากๆ อ๋อกระทู้นี้โคตรตึงเราบอกแม่ไปว่าปล่อยให้บ้านยึดไปนั่นแหละไม่มีบ้านอยู่แล้วจะไปเช่าบ้านหลังเล็กๆให้อยู่ค่าใช้จ่ายรายเดือนให้เหมือนเดิมและเราก็ไม่รับสายแม่อีกเลยบอกไปว่าถ้ามีใครเจ็บป่วยล้มตายก็ไม่ต้องโทรมาหาเราเราพูดแบบนี้มันดูแย่ไปไหมคะ โอ้ my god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  เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกระทู้นี้คอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกันตัดสินใจถูกแล้วค่ะโอ้โหขออนุญาตกดไลค์ แม่แท้ๆแน่นะคะโอ้โหกดไลค์คนหนึ่ง ของของเขาครับถ้าจะล้างผ่านเราก็ทำอะไรไม่ได้แต่ถ้าเป็นของเราจะทำอะไรเราทำได้แบบเต็มที่หนี้สินตกทอดแก่ทายาทแต่ไม่เกินกว่าที่ได้รับมรดกใช้ชีวิตหาเงินเองครับอย่าหาเงินใช้หนี้ที่คนอื่นก่อ คอมเมนต์เอกฉันท์เป็นทิศทางเดียวกันครับขออนุญาตพูดในมุมตัวเองเอ่อผมเล่าเรื่องผมกับแม่ให้ฟังละกันแม่ผมเนี่ยจะเป็นประเภทที่ว่ากูอยากจะมีทรัพย์สมบัติให้ลูกเยอะๆด้วยกันยังไงรู้ไหม ไปไล่ซื้อที่ซื้อแต่ละที่แต่ละแปลงบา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 ไปซื้อไว้แต่เขาไม่เคยมาเดือดร้อนเงินผมนะผมเนี่ยให้เงินเดือนเขาเท่านี้เขาก็เอาเงินเดือนที่ได้จากผมเนี่ยเอาไปผ่อนจ่ายที่บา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 อะไรของเขาผมถามแม่ว่าแม่ทำไมแม่ต้องทำอย่างนี้แม่เก็บเงินไว้กินไว้ใช้เนี่ยอยู่ได้แบบสบายๆไม่ต้องทำอะไรเลยอยากจะไปเที่ยวไหนก็ไปมีเงินเหลือบาบาบาแม่ผมบอกว่าอากงอาม่าไม่เคยทิ้งอะไรให้กูกูอยากจะทิ้งอะไรให้มึงบ้างอย่างน้อยกูก็ไม่ได้เอาเงินไปเที่ยวไปกิน ผมอยากจะบอกกับ ผู้ใหญ่หลายๆคนที่คิดแบบนี้ครับผมมองว่าเด็กสมัยเนี้ยไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยอย่างผมคนหนึ่งผมคิดมาตลอดว่าผมอยากให้แม่อยู่สบายมีกินมีใช้อยากกินอะไรได้กินอยากเที่ยวที่ไหนได้เที่ยวอันนี้ยกตัวอย่างในกรณีครอบครัวของผมผมโชคดีที่แม่ผมไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนี้แต่ถ้าถามผมถ้าสมมุติ ผมเป็นคุณคนเนี้ยถ้าเจอเรื่องราวอย่างนี้นะผมตัดทิ้งเลยครับเรื่องญาติเรื่องครอบครัวอย่างที่คอมเมนต์บอกครับไม่รู้ว่าชาติหน้าจะเป็นยังไงแต่ชาตินี้กูขอใช้ชีวิตก่อนไม่ได้มีชีวิตไม่ได้เหนื่อยเพื่อให้คนคนอื่นและผมขออนุญาตพูดอีกเรื่องนึงนะครับไอ้พวกญาติทั้งหลายที่ทำตัวเดือดร้อนคนอื่นเดือดร้อนญาติพี่น้องบาบาบาเอออยากให้จำใส่สมองนิดนึงนะฮะถ้าเอาตัวเองไม่รอดก็อย่าเดือดร้อนคนอื่นครับไม่ใช่คำว่าญาติเนี่ยจะต้องให้กันตลอดมีให้หยิบยืมตลอดผมบอกให้นะคนให้ก็ลำบากใจครับคุณต้องเป็นคนประเภทไหนอะที่โทรหาทีนึงยืมเงินโทรหาทีนึงยืมเงินใครจะอยากรับโทรศัพท์คุณแล้วเงินแต่ละบาททุกคนหามายากลำบากเหมือนกันเหนื่อยกันคนละแบบคุณอย่าคิดสิว่าเขามีเงินเนี่ยเขาจะต้องหยิบยืมมาให้เราตลอดเลยบาบาบาแล้วทำไมคุณไม่คิดพึ่งตัวเองบ้างคนเหมือนกันมีมือมีตีนเหมือนกันเอาแต่เดือดร้อนคนอื่นไม่คิดที่จะพึ่งพาตัวเองเลยคนอื่นเนี่ยเขาเหนื่อยตามเช็ดตามล้าง ใส่สักทีมั้ง ขออนุญาตของขึ้นนะมันทนไม่ไหวจริงๆไง ที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมเข้าใจเด็กๆบางคนอาจจะยังไม่รู้เรื่องราวอะไรแบบนี้หรอกครับแต่ว่าพอโตขึ้นมันจะมีเรื่องแบบนี้เข้ามาไม่มากก็น้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสร้างภูมิคุ้มกันไว้ตั้งแต่เด็กๆเลยชีวิตใครชีวิตมันคนเรามีวิถีชีวิตมีวิธีการดำเนินชีวิตแตกต่างกันแค่เอาชีวิตในยุคนี้หาเงินให้มันประทังชีวิตเดือนต่อเดือนก็ลำบากแล้วยังต้องให้ญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงมานั่งเบียดเบียนเงินเราอีกและเราจะเอาเงินที่ไหนใช้จะเอาเงินที่ไหนดำรงชีวิตรักตัวเองก่อนเสมอครับก่อนที่จะรักคนอื่นเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดฟังคำพี่ปิ่มไว้เลยอยู่กับตัวเองมีความสุขกับสิ่งที่เรามีความสุขสิ่งนั้นคือดีที่สุดนะครับ อ่ะประมาณนี้อาจจะดูหนักๆหน่อยกระทู้วันนี้แต่อยากให้คุณผู้ชมได้สาระจริงๆวันนี้ขอบคุณมากครับผมชื่นชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวมานั่งไล่อ่านคอมเมนต์กันนะครับไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน